กดหนึ่งมาเลยครับ FC หนุ่มโจกดหนึ่งมาเลยครับ ผู้ที่เห็นหนุ่มโจล่ำครับ
สวัสดีค่ะ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้นะคะ แอดได้นำข่าวคราวเกี่ยวกับวงหมอลำที่เป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ มื้อนี้นะคะ เพิ่นได้รวบรวมศิลปินของเพิ่นค่ะ เพื่อที่จะแจกกลอนลำในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ ส่วนลำเรื่องของฤดูกาลหน้า เพิ่นสิลำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหยังนะคะ แอดมินได้นำคลิปเอามาให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ชมกันมื้อนี้ค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นลำในทำนองลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อ เน้นเต้ย เน้นม่วนค่ะพี่น้อง ดังนั้น แฟนคลับแฟนเพลงจึงได้ติดตามวงเพิ่นเป็นจำนวนหลายค่ะ บ่ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังก็ได้กระแสตอบรับอย่างท่วมท้นค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าสิออกซิงเกิลเพลงใด เพิ่นก็ได้มียอดวิวผู้ชมหลายหลายค่ะพี่น้อง วงสาวน้อยเป็นอีกวงหนึ่งที่น่าจับตามองในฤดูกาลหน้าค่ะ ศิลปินที่มาเสริมทัพเพิ่นมีแต่คนคุณภาพ บ่ว่าสิเป็นนางเอกก้อยชลนี พระเอกวัดศิวดล ยายแหลมก็ยังอยู่คือเก่าพี่น้องค่ะ ส่วนปีหน้าเพิ่นลุ้นว่าหนุ่มโจยมนินทร์จะมีบทบาทในลำเรื่อง กับพี่น้องก็ซอยลุ้นเพิ่นเด้อค่ะเด้อ แถมยังมีพระเอกน้อยน้องไดมอนด์ฤทธิไกร ปีนี้มาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเต็มโตค่ะ
ที่เพจสาวน้อยนะครับ วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีทางด้านครูบาอาจารย์นะครับเนี่ยโอ
ผมสวัสดีพี่น้อง
้
FC แฟนคลับครับ
ครับอาจารย์สุขุมครับผู้ประพันธ์
ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วพี่น้อง ได้เวลาได้ฤกษ์มหาชัยแล้วสิให้น้องลุงลูกหลานเพิ่นเอากลอนลำไปท่อง เอาเรื่องไปอ่าน บทละครแต่ละคน ผู้ใดสิรับบทใดบ่ทันบอกเด้อพี่น้องเด้อตั้งแต่ทีมงานก็บ่ทันบอกว่าผู้ใดสิรับบทใดอยู่ให้ไปอ่านซะก่อนอ่านให้มันจบแล้วสิฮู้จักว่าเรื่องสิเล่นไปแบบใด
เป็นรักผู้ใหญ่นะครับพอแหลมครับด้านนั้นก็เป็น
พอแล้วอ้าวพอแล้วบ่มันรับติบ่
ผู้ใหญ่เวทสูงครับมาเมืองน้ำ
บ่โอ้ติ ผมว่ามันรับ
ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาบ่มีเราบ่ได้ตัว
ที่ปรึกษาที่ปรึกษา
บ่มีเราบ่ได้ยังก็ต้องปรึกษาเราคือกัน
ครับฟังท่านนี้ก็ เยืองยศนะครับอาจารย์ผู้หนึ่งที่จะเมืองดูแลทางด้านตรวจท่านทางด้านทำนองลำ
ง่วงง่ำครูตัว
ทางด้าน
รับรองได้ว่าม่วนพี่น้อง
ฟังสองคนง่วงง่ำครู
ครับ ถือว่าเขาเป็นลำเรื่องสะท้อนสังคม
เรื่องปัจจุบัน
ครับ ครับ
เรื่องสังคมปัจจุบันนี่
ครับ
เป็นจังไดอ่ะมารับบท
กับลำเลืองเมียนอกสมรสครับฤดูกาลนี้ครับศิลปินเฮาก็ถือว่าเมื่อกี้
อันนี้คือบอกเรื่องไปแล้วเนาะแต่ส่วนไผจะได้บทใด
คุยกัน โอ้เป็นชั่วโมงอยู่เด้
เอาจังซี่โอ้เป็นชั่วโมง
ช้างนี่ไงพี่ไรแล้วนี่
บัดนี้
เอารูปอ่ะ
พ่อสิเป็นผู้มอบให้วัด น้องก้อยมารับกับบอสโจ
มามา
น้องสุรับก็พ่อหยุดเนาะ ตั้งอกตั้งใจลูกเอ้ย นี่แหละคืองานของเฮา บ่แม่นว่าหากินแต่เฮาดิพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบ้านอยู่บ้านเพิ่นยังถ่ากินนำเฮา
ช้างนี้ลูก
โอ้โห ใหญ่
เห็นเพิ่นอยู่จังซั่นเพิ่นก็คิดต่อเฮาอยู่แม่นเพิ่นสิบ่อึดบ่อยากเฮาส่งอายุบ่เซาก็จริงแต่ว่าคันมาแล้วเห็นลูกเห็นเต้าอ้อน้อยแหน่เนี่ยเพิ่นก็ดีใจนำเฮาเด้ใจนี่สมบูรณ์แล้วก็โอเคล่ะแม่นบ่ซั่นแล้วก็อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างก็แล้วกันสาธุเจริญเจริญลูก
เฮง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  ปัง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 
สมซื่อสมลือตาสมลือพี่น้อง
คร
FC แฟนคลับัหักหอมหนุนทรงตลอดปีตลอดไป
บ อ่ะ ก้อยมาลูกมา เฮงเฮงเมียนอกสมรสโอ้มาจากสื่อเพลงนี่นี่นี่ดังดังปังปังเฮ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 ง
ตัวมันจะ มอบให้น้องสุ ซึ่งบทนี้ทำให้มันแตกได้ลูกเด้อให้มันบทแตกให้ปังๆให้ดังๆ
มาบ้านนี่ ออกมาเลยบ้านนี่ผู้ใดก็ได้ลูกออกมาเลยเพราะ
เข้ามา
มามามา
ว่าซอยกันแจกซอยกันรับเลย
เอามาไปอ่านปันปันมาเข็มมาพี่เข็มมาฮอตดี้มาต้นมา
ตอนนี้บ่ขอเยอะจังซี่ก่อนเนาะให้เด็กน้อยไปก่อนเนาะผมว่ามันครบแล้ว30
ไดมอนด์มา ช้างมา
กันนั่นบ่ได้ก็จังนั่น
เฮงเฮงปังปัง
รู้เนาะว่าเจ้าของอยู่ทีมไหนเนาะ
โอ้สาธุสาธุเจริญทุกคนเจริญทุกคนแฟนคลับ FC เต็ม มาไล่เต็มข้อทุกงานทุกคน
เฮงปังปังดังดัง
สาธุสาธุสมพรทุกคนตั้งอกตั้งใจมาไล่เต็มทุกงานทุกงาน FC แฟนคลับ
เอามามามา อยู่กันเลยก่อนล่ำน้ำมู อันนี้รุ่นใหม่รุ่นใหม่ต้อง
รุ่นใหม่อ่ะตั้งอกตั้งใจ
ไปดูไว้ศึกษาไว้เอา
สาวใหญ่เด้อพาลูกพาหลาน
พระเอก
เฮงปังปังนี่
ไป
ถ้าเขากระแดะเต็มที่
พระเอกลำเพื่อน เพื่อนนี่ใช่ไหม
เป็น
โอ้ยโอนหัวบ่ได้
มีความตั้งใจที่จะสานฝัน
โอ้นี่พระเอกโบ
พาเขากันได้เต็มที่ว่า
นี่พระเอกโบดีใจได้เป็นกอดเงาะมาเนี่ย
นี่แล้วผู้หนึงอ่ะ เอาละ
มาพี่ตาต้ามานี
ตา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 นี่กับพระเอกนี่แต่พระเอกเบิดละของเฮา
่ ตาต้าครับรอง อยู่ในทีม
พระเอกเบิดนางเอกเบิด
ครับเอามานักสุรศักดิ์เอาดูไว้น้องปลายเอา ดูไว้นะครับ อ่านพระเอก
มันจบเรื่องนะลูกอ่านเนี่ยมันจบ
อ่านเลยเด้อให้ไปอ่านเลยเด้อมันจะเข้าใจ
ทองได้เมดสุกรทางดียังเนี่ยรับได้ผู้เดียวทางดีนี่
เอา
บอกตีได้คนละใบอยู่แล้ว
เดี๋ยวจัดการก็ได้คนละใบอยู่แล้วมือนั้นบ่ทันได้นั่นอยู่เลยไอ้บ่ทันได้
ได้คนละใบอยู่แล้วตัวลูก
เอาพี่ช้างมาอันนี้ช้างจักรพันธ์เฮงเฮงปังปัง
พ่อให้มุโตไป
รับไหนเสียงดีแต่ว่าให้ดันเสียงมันสูง
เดี๋ยวฟังเสียงทำนองอาจารย์ไหมเราไปแปลงใส่ผู้หญิง
แปลงใส่ผู้หญิง
และเสียงหวานหวานมาขออ่อนขอแฟนแฟนพวกน้อง พี่นี่คือก้อยธารณี ฝากอาศัยเด้อพี่น้องเป็นแรงให้ส่งเสริม จากร้อยเอ็ดถิ่นกำเนิดเกิดเริ่มได้ฝึกอ่านทางศิลป์จากถิ่นฐานมาเศร้าพักสังกัดวงสาวน้อย หมอลำเพลินเงินล้านศรัทธาขานแฟนเว้าต่อ พอสงสารผู้สร้างก่อ หนุ่มโจยมนินบริหารต่อเพิ่มเสริมวงขึ้นตำไผ
ตัวไส้ใหญ่
มือนี้ได้เลิกแล้วให้แฟนมวนอย่ารอไผ และอยู่ไกลๆคือกันที่ส่งเพลงให้แฟนฟ้อนที่ส่งเพลงให้แฟนฟ้อนหาหมองลงเอานี่คือข้องเด้บ่ให้ว่าคือว่ากันว่า ให้ไปหาทำนองเอง
ไปหาทำร้องเอง
นี่แหละคือข้อง ลำเพิ่นลำวางจังซี่แล้วตามจริง
พร้อมละสมแล้วแม่นชื่อเสียงโอ้ยแน่นอ โอ้ โอ้ โอ้ยลันนา
ได้ 30% หนึ่ง
วันนี้ วันนี้คันแก้ได้วันนี้คันแก้สมมติว่า
เอาพอหยุดมาดู ลายลูกบ้างดู
เบิ่งไผเอ้ยกะงามของเด้บ่มาเบิ่งไผเอ้ยกะงามของเด้เราเบิ่งไผเอ้ยกะงามของ
เดี๋ยวจะส่งซาวลำเพลินให้นะครับ
และขอบคุณแฟนที่มาจ้อง
ไว้ให้มารับกับเราอีกต่างหาก
สำคัญที่สุดก็คือ
อ้าว
เนี่ยมันหมดแล้วนี่เหลือแค่เราจะเล่นตำแหน่งไหนเราลืมไปเนี่ย
ล้ำออกมาให้มันเป็นคำ
เอานะเคลียร์นี่ก่อนนี่น้องจะ
กดหนึ่งมานะครับ FC หนุ่มโจกดหนึ่งมานะครับ ผู้ที่เห็นหนุ่มโจล่ำครับ
เออให้เรานั่นว่าไปซะนะเพราะว่าให้พ่อใหญ่สุขุมไปแต่งเอาพุ่นนะ
เอา หนีแล้วป่ะนี่
เอาว่ามีครูกดเลยบ่
ไป
เอา เอาบ่มีไผกดหนึ่งเลยป่ะนี่
เอา FC ไว้พี่เส
โอ้ยถ้าไม่มีใครกดก็
มีอยู่ไอ้โกซิตมาแล้ว
โอ้มาแล้วหนึ่งแล้วค่ะมาแล้ว
นี่ดิพี่ลำไพรนี่ดิมาดิ เนี่ย เอาแล้วบ่นี่หลายคนครอบครัวซุปเปอร์สตาร์คอย
ฮะ
บ้านฮักซุปตาบ้านฮักซุปตาคอยอยู่ไสกองเชียร์คอยอยู่ไส
มีสองคนเนี่ยมีกดหนึ่งอยู่สองคนเนี่ยนะ
มีพี่เป็นต่อก็เห็นนี่คุณนันทิการนี่คุณปาวาวรนี่ เอาลืมไปแจกตั้งแต่คนอื่น ถ้าเป็นแบบนี้ซีเรียสเลยนะเนี่ย
จะไปซีเรียสอะไรเขากดหนึ่งมาแค่นี้หนึ่ง
โอ้กดหนึ่งมา5-6 คนเนี่ย
ห้าหกคนนี้จะไปซีเรียสอะไรคะ
ขนาดแอดมินบ้านฮักซุปตาบอกว่าบอลองเพลงพ่อปะนะ
เอาไปสารความก่อไก่